ไม่ องอาจบอกไม่เอาทักษิณหรืออยากได้พิธา อ๋อเรามีแค่สองทางเลือกเหรอคือหมายถึงว่าถ้าเราไม่เอาพิธาเราต้องไปประจบทักษิณเพื่อทักษิณปราบพิธาเหรอไม่มั้งใช่ว่าเราแน่มากกว่านั้นไหม เราเจ๋งมากกว่านั้นไหม เราเพียงแต่มีความผิดพลาดคราวที่แล้วนี่เองคือเอาพูดตรงๆแล้วคุณบุญยอดอย่าว่าพี่นะแคมเปญรวมไทยสร้างชาติไม่ได้ทำอะไรให้แบบว่าเหมือนกับเราอยากไปเรื่องลุงตู่อะนึกออกไหม ช้างศึกช้างป่วยช้างอะไรต่างๆนานาเนี่ยไหมแคมเปญเขาสู้แคมเปญของก้าวไกลไม่ได้อะเอาพูดตรงๆนะอย่าว่าเรานะมันผ่านมาแล้วเราไม่พูดกันเรื่องที่ผ่านมาแล้วปกติเราจะไม่พูดเรื่องเมื่อวานนี้เพราะชีวิตฉันดีตั้งแต่เมื่อวานนี้อยู่แล้วไมลี่ไซรัสบอก
อืม
<laughs> เป็นว่าเนี่ยมีคนพูดว่า ถ้าคนไม่เอาทักษิณหรือเธอจะเอาพิธาเฮ้ยประเทศนี้ไม่ได้มีสองทางเลือกมั้งถ้าคุณคิดว่าคุณมีสองทางเลือกคุณมีสองทางเลือกไปแต่ฉันไม่ ฉันมีทางเลือกของฉัน
ครับ
คนดีต้องได้รับการยกย่องให้ปกครองบ้านเมืองและดีแล้วโง่ก็ไม่เอาด้วยนะดีแล้วต้องเก่งด้วยวิสัยทัศน์กว้างไกลด้วยมันต้องมีแผ่นดินนี้ไม่ไร้เท่าใบพุทรา มันต้องมีก็ดูอยู่มา10 ปีได้อะมันต้องมี มันต้องมีเชื่อฉันเถอะ ใครไม่เชื่อฉันเชื่อในสิ่งนี้นะฉันถึงมาทำวันนี้มาอยู่ออนไลน์ไงแกอยู่ออนไลน์ฉันอยู่ออนไลน์อยู่ในสนามรบเดียวกัน อาวุธเดียวกัน นะถูกไหม
ครับ
ใช่ไหม
แล้วก็สิ่งที่เราต้องยอมรับนะครับสมมติว่าเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยมันจบการตั้งรัฐบาลแล้วใช่ ถูกไหมการเลือกตั้งผลของการเลือกตั้งมันเกิดขึ้นไปแล้วแต่คนเป็นรัฐบาลไม่ได้แปลว่าคุณจะทำทุกอย่างได้ตามใจ นะตามสิ่งที่มันขัดต่อทั้งกฎหมายมันอาจจะไม่ขัดกฎหมายมันอาจจะขัด ความรู้สึกของคนหรือว่าขัดต่อจริยธรรมที่เกิดขึ้นอย่างเนี้ยนะครับ ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะต้องไปทำไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้นนะครับ นะจะอ้างว่าฉันเป็นรัฐบาลแล้วฉันทำอะไรก็ได้ฉันเป็นครม.ฉันจะอนุมัติอะไรก็ได้มันคงไม่ใช่ครับ นะมันก็ต้องผ่านการตรวจสอบเช่นเดียวกันนะฮะ
นี่ไงคนบอกว่าจริง
ถูกไหม อืม
ไม่ใช่ว่าเอ้ยเราไม่เอาก้าวไกลเราต้องเอาทักษิณไว้มาช่วยมา
ครับ
ไม่ใช่ไม่จริงไม่จริง
อืม
ทักษิณกับอดีตที่ผ่านมานะผู้จะอายุเท่าไหร่อ่ะ เมื่อ17 ปีที่แล้วเธอรู้ว่าทักษิณทำอะไรกับเมืองไทยไว้บ้างอ่ะ โอ้โหวินาศสันตโลเลยนะ แล้วว่าถัดมาอีกอ่ะยิ่งลักษณ์ทำอะไรกับเราไว้บ้างอ่ะโอ้โหวายป่วงเลยนะ เราจะอยู่อย่างนั้นเหรอ
ครับ
พอเห็นก้าวไกลมาเฮ้ยก้าวไกลจะล้มเจ้าเรากลัวเขาเว้ยสู้เขาไม่ได้เว้ยพูดสู้เขาไม่ได้หล่อสู้เขาไม่ได้สวยสู้เขาไม่ได้ภาษาอังกฤษสู้เขาไม่ได้ออนไลน์เราสู้เขาไม่ได้ TikTok เราสู้เขาไม่ได้หาเหวอะไรก็สู้เขาไม่ได้เฮ้ยไปซบทักษิณดีกว่าเว้ยช่วยหน่อย
อืม อืม
งั้นเหรอ
อืม
แล้วไม่คิดหรือว่าเราจะสู้เขาได้อะ สู้ด้วยแหละความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว การเมืองต้องบริสุทธิ์สะอาดโปร่งใสมีได้ประเทศอื่นมีได้เราก็ต้องมีได้ คนชั่วต้องได้รับการลงโทษทางกฎหมายกฎหมายต้องเข้มแข็งผู้ใช้กฎหมายต้องเข้มแข็งทุกคนไม่ว่าจะยากดีมีจนสูงต่ำดำขาวอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
อืม ครับ
ไม่มีทุจริตคอร์รัปชันทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้ก็ไอ CTX นี่ไงมันทุจริตคอร์รัปชันมาจากไหนไอคนที่ขายเครื่องเนี่ยมันขายในประเทศต่างๆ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 แล้วมันให้สินบนสินบนสินบนแล้วมันถูกจับที่อเมริกาไง
ครับ
เพราะมันมีกฎหมายไงไปลงทุนที่เมืองนอกห้ามให้สินบนแล้วมันถูกจับที่ซานฟรานซิสโก
อืม
แล้วมันขึ้นศาลที่นั่น
แล้วรัฐบาลไหนที่บอกว่าซื้อเท่าไหร่ก็ต้องซื้อ อ่า
แล้วตอนนั้นเนี่ยมันข่าวมันออกมาจากที่นั่น
ครับ
แล้วมันก็มีเนี่ยมาจากฟิลิปปินส์มาไทยมาจีนยังโดนจีนเนี่ยไอ้คนนี้นั่นโดนเลยนะ ฟิลิปปินส์ก็โดน แต่ของเราหลุดเลย
ครับ
แล้วรวย
คุณทักษิณเป็นคนที่พูดคำว่าซื้อแพง ก็ต้องซื้อเพราะว่ามันต้องมีเครื่องควบนู่นนี่นั้นทั้งหลายสุดท้ายมีคนตั้งคำถามว่าทำไมไม่ซื้อแบบ G2G
เออ
สุดท้ายคุณทักษิณบอกซื้อ G2G ก็ได้แต่ราคาเดิม
เออ
G2G ของประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็คนละราคานะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจับทุจริตได้ตั้งแต่ตรงนั้นไงว่ารัฐบาลน่ะมันไม่ได้พูดความจริงกับเรา
มันสร้างสนามบินอ่ะ
ถูกไหม อ่า
ต้องเรียกคุณเกียรติสิทธิอมรมาสัมภาษณ์ไอ้ผ้าใบอ่ะ
ครับ อืม
ผ้าใบก็คนละเกรด
เนี่ย
ลาขึ้น
อืม
ฝนตกน้ำรั่ว
ครับ
ใช่ไหมแอร์เสียคือเกรดน่ะ
อืม
downgrade หมดแล้วเอาพี่น้องไปมารุมมาตุ้ม รถเข็นไปซื้อ second hand จากฮ่องกงมาแต่เวลาประมูล
อ่า อืม
ของใหม่ โกงชิบหายเลยโกงเละอะไรโกงระยำตำบอเลยอ่ะ
อืม แล้วทั้งหมดก็ถูกสอบสวนถูกแล้วเขาก็ขึ้นสู่กระบวนการขึ้นสู่ศาลแล้วเขาก็แพ้ไงจึงถูกยึดทรัพย์ไง
แล้วก็หนี
ถูกตัดสินนี่แล้วเขาก็หนีไปก็แค่นี้เองไงเออ
แล้วกลับมา
แล้ว วันนี้ฟอกขาวหมดเลยเหรอครับ ไม่มีความผิดอะไรใดๆเลยเป็นคนดีเป็นคนที่มีความสามารถเก่งกาจเจรจากับต่างประเทศได้อย่างนั้นเหรอ
แล้วมี ไอตอนที่ไปเจรจากับต่างประเทศนี่นะโม้ทั้งเพเลยเธอ
อืม
โม้ชิบเป๋งเลยไปเจรจาเพื่อใครไปพม่าไปเจรจาเอาเข้ากระเป๋าตัวเอง
อ่า Exim Bank
ไปเม็กซิโกไปเจรจาไปเม็กซิโกนั่งเครื่องเราไปน้ำมันเราไปเอาลูกไปด้วยนะเจรจาเพื่อตัวเอง
อ่า กู้เงินเพิ่มไปอ่า ครับ
รู้จักคนต่างๆนานาเยอะคนทั่วโลกเนี่ยผู้นำทั่วโลกเนี่ยเขารู้ดีเลยว่าประวัติทักษิณเนี่ยขี้โกง
อืม
เขาไม่พูดกับคุณหรอกเขาแค่ shake hand กับคุณเนี่ยมารยาท เข้าใจคำว่ามารยาทไหมมารยาทแล้วเขาก็ไม่สนใจคุณมือคุณสกปรกเขา shake hand เสร็จเขายังต้องเช็ดมือเลยอ่ะ ยกเว้นเสียแต่ว่าเขาจะใช้คุณสมมติอเมริกาบอกว่าเอ้ยกูจะล้มเจ้าประเทศไทยนี่เว้ยเพราะกูกลัวจีนเว้ย
อืม ครับ
เอ้ยเดี๋ยวกูต้องช่วยเว้ยกูช่วยพรรคใดพรรคหนึ่งดีกว่าเว้ยไอ้มึงล้มเจ้าเว้ยเดี๋ยวอเมริกาช่วยซึ่งอเมริกานี่ก็เสือกไปทุกประเทศทั่วโลก
อืม อืม
และนี่ไง ทุกประเทศที่อเมริกาเข้าไปเสือกไปสารแหน่ไปสารแหน่ปลูกต้นสารแหน่พังวินาศสันตโลหมดเลยพี่น้อง คำถามคือเราวัยขนาดนี้แล้วเรียนหนังสือมามากขนาดนี้อ่านหนังสือมาเยอะแยะขนาดนี้แล้วเจอผู้คนมามากขนาดนี้แล้วถึงจุดจุดหนึ่ง60แล้ว เรานิ่งแล้วเราตกตะกอนตกผลึกแล้วถามว่าวันที่เรายังเฟี้ยวกว่านี้เมื่อ17 ปีที่แล้วเนี่ยย้อนหลังกลับไปเรายังสู้ตายเลย และถามว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่กล้าที่จะสู้ตายเหรอเราไม่มีอะไรอีกแล้วไม่มีหนี้สินไม่มีอะไรต้องผ่อนเพราะฉะนั้นผู้หญิงผู้ชายทั้งหลายอายุ60ปีขึ้นไปลุกขึ้นสู้ อย่ายอมแพ้ ความกลัวทำให้เราเสื่อม และเมื่อเราเสื่อมเราจะเสียใจในภายหลังเมื่อบ้านเมืองเสียหายเพียงเพราะเรานิ่งนั่งนิ่งเฉยไม่นำพา จำไว้เลย ฉันปีนี้ฉันแบบฉันผ่อนบ้านผ่อนรถฉันหมดทุกอย่างแล้ว
อืม
ฉันไม่ต้องทำอะไรเลย ฉันกินไวน์ขวดละ650
อืม
บาทได้
อืม
ทำกับข้าวมั่งหกครึ่งกินครึ่งมั่งอะไรบ้าง
อืม อืม ครับ
ฉันไม่ต้องแสวงหาอะไรแล้วฉันสู้อย่างเดียวเลยขนาดเมื่อ17 ปีที่แล้วอ่ะฉันต้องมีภาระหน้าที่เต็มบ่าฉันยังสู้ตายเลย
ครับ
คราวนี้สบายเลยคราวนี้กูต่อยไม่ยั้งเลยอ่ะ เพียงแต่ว่าฉันยังไม่ไปคปท.เท่านั้นเอง
ต่อยหรือด่า <laughs> อย่านะ
ฉันไม่กลัวเลยนะ
ตรุษจีนฉันยังด่ามาแล้วเลย
ฉันไม่กลัวเลยนะ ถูกไหมท่านผู้ชมพูดถูกไหม60ทั้งหลายเนี่ย60ทั้งหลายเนี่ยเกษียณอายุทั้งหลายแล้วอ่ะสบายสบายแล้วอ่ะย้อนหลังไป17
เออ
ปีที่แล้วดิ ขนาดนั้นตอนนั้นเรากำลังแบบโอ้โหเหนื่อยๆเลยเรายังสู้ตายเลยข้าวคันน้ำขันอ่ะเรายังเอาออกมาช่วยกันเลยอ่ะวันนี้เราไม่สู้ตายได้ไงอ่ะ ความดีความงามมันต้องยืนหยัดยืนยงเด้ไม่ใช่เอาความเนี่ยทุเรศทุลังปลิ้นปล้อนอ่ะมันปลิ้นปล้อนอ่ะ
อืม อืม
มันน่าอดสูไหมอ่ะประเทศไทยมันมาถึงวันนี้ได้อ่ะเนี่ยเดี๋ยวยิ่งลักษณ์กลับมาเดี๋ยวเดินเฉิดฉายแต่ละแต่นางดอกไม้เดินช้อปปิ้งเดี๋ยวฉันเรียกคุณสุเทพดีกว่าโทรหา <laughs> โทรหาลุงอ่ะแล้วนี่ลุงอยู่ไหนวะ
<laughs> ลุงพร้อมยัง
ลุงกินข้าววันวาเลนไทน์ถ่ายรูปคู่ไปดีกว่าวะ
เออ
เดี๋ยวจะไปหาคุณสนธิที่บ้านพระอาทิตย์ดีกว่า <laughs> ฉันคนจริงอ่ะฉันพูดจริงอ่ะฉันไม่ได้ติดหนี้บุญคุณใครฉันไม่มีหนี้สินอะไรฉันมีแต่ฉันไม่มีบุญคุณความแค้นกับใครฉันมีแต่ความรักกับผู้คน
อืมครับ
แล้วฉันก็อ่านหนังสือมาเยอะมากฉันคิดว่าเอ๊ะนี่มันไม่ใช่นี่หว่าตำราเขาว่าไม่ใช่เว้ยครูบาอาจารย์เราสอนว่านี่มันไม่ใช่
อืม
พ่อแม่ครูอาจารย์เราสอนนี่มันไม่ใช่ พอมันไม่ใช่พวกเราทำไงอ่ะไม่ใช่ค่ะ แล้วนั่งสวยๆไปคิ้วโก่งเป็นคันศรไป แล้วก็แบบดูลูกหลานเติบโตแล้วก็อุ้มหลานยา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 ยตาตาพ่อพ่อ
<laughs>
ก็ไม่ใช่ฉันมั้ง
ครับ
ลูกผัวไม่มียิ่งสบายใหญ่เลย <laughs> เสียงก็ดังฟังชัดไมโครโฟนไม่มียังอยู่ได้เลย
อืม